สวัสดีครับอยู่กับผมแซนเกมเมอร์ทีวีซีคลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม LINE Rangers นะครับ ก็ part ที่สิบห้านะครับ คนอาจจะสังเกตว่าทีมผมเปลี่ยนแปลกไป เอ้ยเปลี่ยนแปลงไปก็คือ ผมมีตัวแปด ตอนแรกผมมีตัวแปดดาวต้าหนึ่งตัวใช่ป่ะ ตอนนี้ทำไมเพิ่มมาเป็นสาม นี่สองตัวนี้ ปาฟอสเซนกับแกะหัวหน้ากองทัพ ทำไมถึงมาได้ มาเดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกัน ผมไปเล่น step พิเศษ ผมได้อะแต่ตอนนี้กำลังขอ ขอให้สุ่มได้เจ้านี่อยู่ เอ่อ อะไรนะ ไอ้มูล อะไรเนี่ยแหละ ลืมชื่อ โอเค จะมาตะลุย พี วี พี แต่ว่า ขออย่าเจอคนเอิด ซึ่งผมก็กากนะครับ อือเขาจัดทีมกวนติงมาเนี่ย โอ้ย ผมมองอย่างหนึ่ง คนที่เขาเลเวลน้อยๆ แต่ว่าทำไมเขาเขาถึงสุ่มได้ตัวแปดดาวต้าตั้งแต่นั้นเลย ไม่รู้เขาไม่สูตรดูเขาโปก็ไม่รู้นะครับ เอ่อ แมว มีแชมเปญเออใช่ ก็ เลยตะลุย พี วี พี อะไรแต่ว่า จะดีไหม เดี๋ยวผมไปดูนี่ก่อน ก็เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ มันสอนอีกแล้วรำคาญ ซึ่งอันนี้ผมรำคาญมากเลยอะ น้ำยาแชมพู โอเคไม่ตะลุย พี วี พี แล้ว นะกันโอเคเจอละ ถ้าเกิดผมได้ puzzle อีกหนึ่งอันก็ได้ละ ผมจะเอากบเรียวนาเจ็ดดาวอ่ะ มันใส่ให้กับโคนี่ของผมอ่ะ เดี๋ยวดูดิ ตอนนี้เท่าไหร่ละ น่าจะสี่ ก็ตอนนี้บวกสองอยู่ ยังเหลือของให้เตรียมอีกเพียบเลย ตะลุยหอคอยแล้วกัน หอคอยไร้ขีดกับจำกัด ให้เหมือนบุกกาวสลีที่ไม่สนใจอะไร โอเคผมก็ลุยถึงชั้นที่เก้าแล้วนะครับ เลยเลยเลย โอเค พี่กบปุกทีวีทีเขารับมาอีกแล้ว อุ้ยกดผิดว่ะ อุ้ยกดผิด เออ โอเค เมื่อกี้กดผิดหน่อยหน่อย ตรงกลางก็ควรเรียกไปด้วย ข้างล่างด้วย โอ้ย ซึ่งผมมีเพียงแค่ตัวแปดดาวต้าก็ลุยง่ายๆเลย เกือบแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเค ช่วยเหลือแซนดี้สำเร็จ โอ้ย โอเคบัตร พี่ก็ปลุกทีวีถึงชั้นที่สิบเอ็ดเหรอ ชั้นบอส บอสมาแล้วบอสมาแล้ว อืม ไปปล่อยมาดิวะ อืม อืมเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตัวไหนเป็น ตรงเอ้ยไม่ใช่ตัวไหนดีตรงไหนมีสัญญาณลูกกะโหลก เดี๋ยวต้องคอยดู คิดเจอละ ตรงไหนคนนี้ตรงไหนคนนี้ตรงไหน คนนี้ตรงไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเทตรงนี้ เออคำเตือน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 ไปให้ได้ไปถึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป ไอ้ไอ้อุ้ยเกือบเลี้ยวเกือบไปเลี้ยวเกือบไปเลี้ยวเกือบไปเลี้ยวมันก็มาเลยชิบหายเลยนะ โอ้ โอ้ย วัดกวนติงชิบหายเลย โอ้ย เกือบเอาตู้ไม่รอดอยู่แล้วบอสกวนติงมากเลย โอ้ย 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 แทบเอาตัวไม่รอดเลย โอเค เหนื่อยมากเลยอ่ะ เออบอสกวนติงมากเลย ช่วยเหลือแซลลี่สำเร็จ โอ้ย ก็ ตะลุยหอคอยไร้ขีดจำกัดจนกว่าขนนกให้หมดเลยแล้วกัน ไม่รู้แล้ว พี วี พี โอ้ย เป็นอีกแล้ว อัดคลิปทีไรต้องเป็นอย่างนี้ทุกที อะไรเรนเจอร์มันมันชอบเป็นไอแบบนี้ตลอดเลยวะ เดี๋ยวต้องช่วยตรงตรงนี้ก่อน ข้างบนด้วย ข้างบนก็ปลดล็อกหมดแล้วสินะ เดี๋ยวให้ตรงกลางเรียบร้อย ช่วยเหลือเซลลี่สำเร็จ เอาสงสัยจะลุยได้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจกับผมนะครับ สวัสดีครับ